แล้วทำไมวะ พูดผิดไม่ได้เหรอ แกลอนน่ะ เป็นถังน้ำมนต์เป็นถังอะไรอย่างงี้ อยากพูดอะไร ทุกคนหยุดกันหมดเลยใส่ฟิลเตอร์
อะไรเหรอน้องการเขาชอบใส่ฟิลเตอร์มา
คนอื่นอาจจะเห็นภายนอกเขาเป็นคนดีนะคะแต่จริงๆแล้วเขา
ไม่ถึงใคร
ไอเต้ เชิญแขกรับเชิญที่แบบเราไม่อยากจะเชิญมาเท่าไหร่เพราะว่าวุ่นวาย อะ มันคนอื่น
อ๋อหมายถึงคนอื่น
แบบแขกรับเชิญวุ่นวายอะไรอย่างงี้
ส่วนน้องกันเนี่ยปะปีส่วนน้องกันเนี่ยปะปีฟัง สามารถพูดได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นการสั่ง
สั่งได้เลยตั้งแต่เด็ก
ใช่
พร้อมหรือยังครับพี่ออฟ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเป่ายิงฉุบ
โอเคมา
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบ
จ่อยเลย
ทำอะไรอ่ะ
เลี้ยงน้องอยู่น้องหิว
น้องหิวอ่ะ
ชื่อว่าน้องงูสวัสดีครับ กินแม่งเลย มันขยับได้
คันเลยมึงงูสวัสด์ มา300 กว่า มา300 กว่า มึงอิ่มแล้วใช่ไหม กูเอาไปทิ้งได้ไหมเอา ไม่เอา
ไม่อร่อยหรอ
ชิ้นนี้นะเขาจะช่วยกันทำนะคะ
โดนไล่
<laughs>
ก็ใช้สายตาประมาณนั้นไม่แน่
เขาทำอะไรกัน
คุย
ปรึกษาอะไร
เรื่องเงินทอง
มันคาดไม่ถึงเลยเธอคนที่จะเป็นฉันไปในข้างในเหมือนเธอสิ่งที่เห็น
ครับที่จะไปแบบไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจ
มันจะบอกไม่ถูกตอนที่เป็น
อะไรนะ คุยกันเรื่องเงินเหมือนเดิม
ลืมไปหมดเลยว่ามันคือฝันร้าย เธอก็คิดว่าฉันคิดดู maybe got the same one แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่ เธอกับหัวใจฉันยอมตลอดไป เธอคนเดียวที่ทำให้ชีวิตฉันมัน alright เข้ามาทำให้โลกของฉันสดใสดี แค่มีเธอ I can't believe
ทำไมจะสืบเหรอว่าเขามาพร้อมกันไม่ได้เหรอเฉยๆเพราะบ้านเขาใกล้กัน
กันกับแบบนี้ไปเอ้ยไม่ใช่เวลาคนรักกันน่ะ
เมื่อกี้เว้ยกันโดนรถชนอีกแล้ว ทำไมอ่ะไม่รู้ว่าขับรถอยู่เฉยๆแล้วก็แบบ รถชนตูดอีกแล้ว
เรารู้ป่ะว่ากว่าจะแบบว่าได้มาขนาด
ที่เติมไฟตอนที่อ่านมา baby you the one ที่ยังเข้าใจดึงฉันไว้ไม่มีใครแต่ฉันก็ยังมีเธอมีเธอเคียงข้างทุกนาทีเจอกันแค่นิดเดียวฉันก็มี energy I got you baby don't worry don't worry แค่ฉันมีเธอ
ถ้าเป็นพิมพ์ว่าจงสตรองเลยตอนนี้แม่งจงสติลกันหมดแล้ว คนที่เข้ามายุ่งแบบดีไหมโอเคไหมดีไหมโอเคเอ้ยไอ้นี่แม่งไม่โอเคว่ะแม่งอย่างนี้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 
ชีวิตฉัน alright ก็มาทำให้โลกของฉันสดใสดี แค่มีเธอ I can't believe it.
คนนี้แบบ
กันอรรถพันธ์
เอ้า เมื่อกี้ยังบอกปรับได้อยู่เลย
ปรับได้แต่ยาก เพราะว่ามันเนี่ย ไม่ค่อยผมไม่ค่อยเห็น เผิงโยผมเนี่ย แบบแพ้ใครเท่าไหร่ แต่เผิงโยจะสู้คนนี้ยาก
จริงเหรอ
เผิงโยจะสู้ยากใช่ ใช่ถ้ามีการจัดอันดับบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกโดยสารฟอร์บเนี่ย ปีนี้ผมจะให้การพันธ์เข้าไปถึงเนี่ยมันมีอิทธิพลสูงจริง ๆ
จริงเหรอ
กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ